ก่อนที่จะแข่งพรุ่งนี้กับเทสเมนออสตาความพร้อมครับพี่เบส
ก็ถ้าไม่นับตัวที่ไปธรรมศาสตร์ไม่นับไปตัวไปที่
ทีมชาติ U23
ทีมชาติ U23 ก็ที่เหลืออยู่ก็16ชีวิต รวมประตูก็19ชีวิตก็พร้อม
ครับผม มี วางแผนยังไงครับสำหรับการเล่นพื้นสนามหญ้าเทียมฮะ
สนามเนี่ย สนามหญ้าเทียมเนี่ยพอ feedback จากหลังแข่งเนี่ย ถ้านักบอลเด็กๆจะไม่มีกระทบมากแต่นักบอลที่เคยใช้งานร่างกายตัวเองมาหนักๆมาบ้างแล้วเนี่ยจะมีผลหลังแข่ง ก็พยายามจะ rotation นักบอลทุกคนที่ลงที่มาวันนี้ให้หมดแล้วเพื่อจะ support นักบอลรุ่นพี่ๆด้วยที่เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเท้าบ้างเรื่องเข่าบ้างอะไร
ครับ
เรื่องหลังก็ต้อง ระวังตรงนี้
ครับพี่เบสอยากจะทดลองเบนไหมฮะแล้วก็ ลำด้วยไหมฮะ
เอาแน่นอนเป็นกระลำคือผมบอกกับทางทีมงานแล้วว่า นักบอลที่มาที่เนี่ยที่ ยกเว้นลีโอนะครับลีโอกับต้าที่ยังเจ็บอยู่
ครับ
นอกนั้นอีก19ชีวิต ก็ต้องลงทุกคนต้องช่วยกันเล่นแล้วก็ได้ดูด้วยได้สัมผัสด้วยได้มาดูมาจอยด้วยนะครับ
ครับผลการแข่งขัน คิดเผื่อ
ก็ต้องเผื่อมันดีสองครั้งโอเคกดดันเนี่ย มันแต่ว่าเข้าใจว่าปัจจัยมันไม่เหมือนกันนะครับครั้งนี้เรามาถ้าถามว่าพร้อมมันก็ไม่พร้อมหรอกเพราะว่าตัวผู้เล่นเราก็ไม่ได้
ครับ
full team นะครับตอนแรกกติกาว่าเปลี่ยนได้หมดทุกคนปรากฏว่าเรามีผู้เล่นเปลี่ยนได้แค่5คนเนี่ย
ครับ อืม
มันก็เข้าอีกหลอกเดิมแต่ก็พยายามจะทำหน้าที่ดีสุดนะครับแต่เชื่อว่า ผลการแข่งขันน่าจะเข้าทางเมืองทอง
โอเค
เป้มองแมตช์นี้เป็นไงบ้างเพราะว่าตัวผู้เล่นเราไม่ค่อยครบด้วย
จริงๆเสียดายจริงๆคือเราเคยมองว่าแมตช์เนี่ยจะเป็นแมตช์ที่เรามาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ได้เล่นผู้เล่น ชุดเต็มๆปรากฏว่าการมี การแข่งขันแมตช์มาชนกันพอดีธรรมศาสตร์จุฬาซึ่ง ก็สำคัญนะสำหรับนักฟุตบอลที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็ ต้องให้ทางนั้นไปเพราะว่าถ้าเวทน้ำหนักกันจริงๆความสำคัญก็ อาจจะเป็นตรงนั้นที่สำคัญกว่าในแง่ของ นักฟุตบอลหรือ ทางผู้ใหญ่ก็คุยกัน ก็เสียดายยอมรับว่าเสียดายว่า มันน่าจะเป็นแมตช์ ก่อนที่จะมีอีกแมตช์หนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ก่อนวันที่ 17-18 ก็จะมีแมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์ที่สำคัญมากว่า มั่นใจว่าเป้าหมายมันอาจจะต้องเปลี่ยนไปนะครับ แล้วด้วยสภาพสนามด้วย มันทำให้ปัจจัยต่างๆมันเลย แบบไม่ได้ตามเป้า แต่อย่างน้อยก็ได้ร่วมกิจกรรมมากิจกรรมของ SCG ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องยังไงก็ต้องเล่นเต็มที่เพื่อแสดงให้เห็นว่า ฟุตบอลบ้านเราเนี่ยมันพัฒนาเป็นระดับตรงนี้ นะครับ
เบ้ครับ
เรื่องดูฟอร์มนักเตะกัมพูชาครับจริงๆกัมพูชานะก็มีนักบอลดีๆหลายคนนะครับ ที่ผมจำได้ก็อาจารย์วัฒนากาอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้ามีมาแล้วเข้าตาจริงๆก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ต้องดูทางผู้ใหญ่เป็นหลักนะครับว่าเขาเล็งเห็นตรงนี้หรือไม่หรือเปล่า
ครับ ครับโอเคครับขอบคุณครับพี่เบส